ป้าเบนดูดิ
อืมอืมกระเป๋าสวยมากเลยเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย
ไปทางไหนฮึ ซ้ายนะ
ค่ะ
ซ้ายเหมือนเดิม
เข้ามาก็หลงนะเนี่ยแม่
ค่ะเลี้ยวซ้าย
แม่ และแล้วก็จะไป ร้านอาหารอีกแล้ว
อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อุ้ยกระเป๋าก็ใบสวยใบสวย
เต้นแป๊บเดียวทำไมของเยอะจังเลยล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ได้ของเยอะขนมอีกโอ้โห
ขนมอยู่ข้างหลังแม่ใส่ถุงมาแล้วได้
อัน
เจกฮัทเจก
ออมสินดีกอะ
อ่ะ
ฮัทหยิบให้หลานโอ้โหหยิบเอาหยิบเอาเลย
ไหนจะออมสินไหนจะพัดลมไหนจะกระเป๋าโอ้
อืม
โอ้โห
โหหลายอย่าง
โอ้โหเหรอคะเขารักน้องข้าวกันใช่ไหม
ทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้อ่ะ
อืม
เขารักน้องข้าวแม่
อืมเป็นเอฟ
อืม
ซี โหยายดีใจใหญ่เลยอะ
อื ม
คุณยายดีใจใหญ่เลยคุณยายบอกว่านึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
เลี้ยวขวา อืม
คุณยายนึกอยู่นะ
อืม
อืม
ว่าทำไม
ยายดีใจมีบอกว่าถ้าผ่านมาไม่ได้นั่นก็แวะพาลูกแวะมา <laughs>
อื ม อืม
โอ้แม่เข้ามาแม่หลงแม่ทำไม่ได้เลย
ถ้าถ้าไม่มีพระเบญจกายบอกนะแม่หลงแน่นอน
แม่อ่า
ดีนะที่มีที่มีพระเบญจกายบอกทาง
ค่ะ
อ่า มาหายายแป๊บเดียวเอง
โอ้
ยายขนของให้ใหญ่เลย
ของก็โล่งร้านเลยอ่ะ
อืม
น้องข้าวลงไปแป๊บเดียวอ่ะ
ไหนจะกระเป๋า
ขนมอีกอะ
ขนมอีก
ออมสินขนม
ออมสินบลูทูธอีกอะ
ออมสินบลูทูธอีก
ลำโพงบลูทูธอีกอะโอ้
บลูทูธ โอ้
ลำโพงบลูทูธอีก
โหน่ารักจังเลยอะ
ย
แต่ไม่รู้มันเปิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อมันต้องเสียบลูกมันต้องเสี
อ๋ออ่าเดี๋ย
เดี๋ยว
ยบมันต้องชาร์จแบต
วซ้ายซ้ายซ้ายตรงเลยค่ะ
โอ้ดีนะได้ไปเจอคุณยาย คุณยายให้ของเต็มเลย
โอ้ยายของเต็มเลย
อืม เขารักหนูกันเนาะ
ไหน แม่
อ๋อนี่ไงกระเป๋าเขาบอกสีน้ำตาลเหมือนแม่นี่ไง
อ่าเขาจะเอา
เนี่ย
น้องข้าวจะเอาเซตอืมขนาด
สีน้ำตาล สีน้ำตาลเหมือนแม่เนี่ย
ขนาดของฟรีน้องข้าวยังเลือกเซตให้เข้ากับคุณแม่นะคะนี่
เออ
ขนาดของฟรีน้องข้าวยังเลือกเซตให้เข้ากับคุณแม่นะขนาดของฟรีน้องข้าวยังเลือกเซตให้เข้ากับคุณแม่นะคะนี่
ความรักความรักความรักของของน้องข้าวที่มีต่อคุณแม่เนาะ
ความรัก
อืมให้เข้าเซตกัน
หนูจะไปใส่อะไรอะกระเป๋าเนี่ย
อืมไว้ใส่ ไว้ใส่โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์
โทรศัพท์หนู
อ๋อ
ไปอยู่ตรงไหนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะน้องข้าวนะเนาะ
อืมใช่
ให้คนเขามีรอยยิ้มกัน
ไป ไป
ดูยายแกดีใจมากเลยอะ
ดีใจ
อืมดีใจมากแล้วลูกชายแกก็เป็นสองคนเลยน่ะรักทั้งสอง
ใช่
ค่ะรักรักรักเด็ก
คนเลยอะ เออ
เจกฮอปกับเจกฮัทเนี่ยรักเด็กทั้งคู่เลย
อืม
แม่แต่
ยังไม่มีลูก
แต่เรา แต่เราจะไปร้านไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็ถึงไม่ไกลค่ะลูกไม่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ก็เป็น
ค่ะ
เนี่ยแม่ไปตรงนั้นอ่ะ
นะ
แล้วแล้วก็เลี้ยวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวอ่ะแม่ เลี้ยว
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก